ตอนนี้เราอยู่กันที่ชิวเล้าบุฟเฟ่นะคะ กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเลยค่ะ อันนี้เขาเป็นเตาเดี่ยวเตาแยกเลยนะคะ เปิดเตากันได้ค่ะ นี่เราก็ตักมาแล้วนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด ต่อคนค่ะ ถ้าเกิดอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปก็ได้ลด สามสิบ บาทนะคะ นี่ มีให้ทุกอย่างเลยค่ะ น้ำจิ้ม สี่อย่างนะคะ พริก กระเทียม พอนสึก็มีค่ะ ส่วนเนื้อต่างๆ เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ ลูกชิ้นเราก็มาเดินมาหยิบเองได้เลยค่ะ สดๆเลยนะคะ อย่างอันนี้ก็คือปลาหมึกนะคะ ที่ป๊าป๊ากำลังตักนี่คือแมงกะพรุนนะคะ โอ้โห มีอาหารทะเลให้ด้วยค่ะ ข้างๆกันก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ โอ้โห ตักได้ไม่อั้นเลยนะคะ มีหอย มีปลาดอรี่ค่ะ แล้วก็ข้างๆกันก็จะเป็นกุ้งนะคะ ตรงนี้ก็จะมีลูกชิ้น มีหมูหมัก ไก่หมัก อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องใน เอ่อ กระเพาะไหมคะ กระเพาะปูอัดนะคะ
มีไก่ทอดสมุนไพรนะคะ
แล้วก็ตับหมูแช่นมค่ะ
ไก่ทอดราดซอสครีมมะนาวค่ะ
แล้วก็มี
แล้วก็ขาไก่ตุ๋นค่ะ
เนื้อวัวหมัก เอ๊ะ เนื้อหมูหมัก แล้วก็มีไก่แช่เหล้าค่ะ มีขิงวางด้วยนะคะ โอ้โห แล้วก็มีไข่ไก่ให้หยิบไม่อั้นนะคะ มีผักต่างๆให้เลือกค่ะ มีฟักทองด้วยนะคะ เห็ดก็มีค่ะ ข้างๆกันก็มีผักสลัดให้เลือกนะคะ มีมะเขือเทศ มีข้าวโพดด้วยนะคะ มีแตงโมด้วยค่ะ แล้วก็มีมะม่วง ตรงนี้ก็เป็นมุมตักไอติมไม่อั้นนะคะ มีน้ำแข็งใส มีน้ำต่างๆนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่าง ตรงนี้ก็จะมีเส้นแล้วก็มีสาหร่ายวากาเมะ สาหร่ายทะเลนะคะ แล้วก็มีผักชีใบเลื่อย ผักชีลาว เอาไปทำเป็นจุ่มแซบก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นมุมอาหารทานเล่นนะคะ มีหลายอย่างมากเลยค่ะ อันนี้ภาพบรรยากาศร้านนะคะ
ขาไก่ตุ๋นอร่อยนะคะอาม่า
อืม
อร่อยค่ะ น้ำนิดนึง ใส่น้ำจิ้มหน่อยนึง นี่ค่ะ มีสปาเกตตี้ขี้เมาด้วย ขี้เมาทะเล ข้าวผัดซาฮันหอมอยู่นะคะอาม่า ก็ ขนมจีบก็อร่อยค่ะอาม่า ไก่ทอดซอสมะนาวไก่ทอดสมุนไพร เฟรนช์ฟรายหอยทอด ผักบุ้งทอดแล้วก็ราดน้ำ มีกรอบ บะหมี่หยก ส้มตำแซ่บ แล้วก็ยำหมูยอน้ำปลาร้า สามชั้น สันนอก
สันคอสันคอ
สันคอนี้เนื้อวัว
เนื้อวัว
เนื้อหมักนุ่มซอส ราดซอส
หมูหมัก
หมูหมักราดซอส เต้าหู้ชีส เกี๊ยวหมู ลูกชิ้นกุ้งอาม่า หมูเด้งชีสข้าวโพด หมูเด้งสาหร่ายหมูเด้งผักชี
พุทราจีนนะคะ อืมมันจะหรูหรูมากไปแล้ว
ปลา
อื้อหือมีมะเขือเทศด้วย
ผัก พุทราจีน ฟักทอง ปลาหมึก
นี่นะคะ เนื้อวัว เพิ่มแค่สิบเก้าบาทเท่านั้น สุดยอด